ดาวพุธกำลังจะย้ายนะคะ เจ็ดราศีนี้นะคะ เมษ เมถุน ธนู กันย์ มังกร กรกฎ พฤษภนะคะ ฟังคำทำนายดีให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังจะปัง กำลังจะเฮง กำลังจะรุ่งโรจน์นะคะ คำทำนายมาจากอาจารย์ไว้เปิดดวงนะคะ เดี๋ยวที่อ่านให้ฟังนะคะ คำทำนายนะคะ อาจารย์ไว้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ บอกว่าคนที่เกิดในราศีเมษ เมถุน ธนู กันย์ มังกร กรกฎ พฤษภนะคะอ่ะ ดาวพุธนะคะย้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็พ้นเรือนอรินะคะ มรณะวินาศนะคะ ส่งผลดีแก่สี่ราศี ต่อไปนี้คือราศีข้างต้นแรกนะคะ เมษ เมถุน ธนูกันนะคะ คำทำนายนะคะ บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ดาวพุธเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนแบบ เรือนเสียนะคะ ส่งผลให้เกิดปัญหาและความเครียดในหลายๆเรื่องนะคะ เอ่อ รวมถึงความคาดหวังและยังไปไม่ถึงตามที่คิดนะคะ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้าเรือนดีนะคะ ก็จะทำให้ดวงชะตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังต้องรอโอกาสใหม่ที่จะเข้ามา ซึ่งยังต้องใช้เวลาหลังเนี้ยก็คือหลังจาก สามสิบ พยไปแล้วจะเริ่มมีข่าวดีในรอบใหม่ จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะ และราศีที่เข้ารอบอีกนะคะ ที่บอกขั้นต้นก็คือ มังกร กรกฎ แล้วก็พฤษภนะคะ สามราศีนี้นะคะ จะต้องรอคอยในการเลือกและตัดสินใจในช่วงนี้นะคะ ปัญหาที่เจอเนี่ยจะค่อยๆได้รับการแก้ไขนะคะ และจะมีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยจะต้องรอคอยไปก่อน แต่หลังจาก เจ็ด ธันวาคม ทุกอย่างจะดีขึ้น จะมีข่าวดีแบบสุดๆเลยนะคะ คำทำนายนี้นะคะ มาจากอาจารย์ไว้เปิดดวงอย่างที่บอกนะคะ เน้นย้ำราศีอีกทีนะคะ เมษ เมถุน ธนู กันย์ มังกร กรกฎ พฤษภนะคะ น้อมรับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ บันทึกคลิป ทำทุกอย่างที่คุณทำได้ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ ขอให้คุณดวงปังดวงเฮง ขอให้คนในครอบครัวรอบตัวคุณดวงปังดวงเฮง ดาวพุธย้ายแล้ว ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ